สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Sigma Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้มีทั้งหมด 6 ตัว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปของผมในต่อๆไปนะครับโอเคครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผม และผมแนะนำว่านะครับ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ เพราะว่ารหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยนะครับ มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณนะครับ ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงตามเงื่อนไขของรหัสเน็ต มันก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมเลยแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับ ดอกจัน 900 นะครับ ดอกจัน 9976 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 900 ดอกจัน 9976 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ 10 MB นะครับผมใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผม และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 09 83 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 878 ดอกจัน 09 83 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ 320 MB นะครับ ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับผม และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ อยู่ที่1กิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 878 ตามด้วยดอกจัน 2 และสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ 320 MB ใช้กันได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน 850 ตามด้วยดอกจัน 1 ตามด้วยดอกจัน 177 012 และตามด้วยดอกจันขออภัยครับ ตามด้วย 03 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 878 ตามด้วยดอกจัน 1 ตามด้วยดอกจัน 177 นะครับ 012 นะครับ แล้วก็ 03 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 4 กิกนะครับ ใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะครับสำหรับตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ตามด้วย 881 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอก8ขอไปครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 881 สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ อยู่ที่1กิกนะครับผมใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัวนะครับ ก็ใครที่ใส่ได้ใส่ไม่ได้ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้มีคลิปต่อไป และอยากให้เป็นรหัสเน็ต แบบเท่าไหนนะครับ หรือว่าเป็นเครือข่ายไหนเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำให้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ